เอาเอาเอาเลยครับเอาเลย
เอากับผู้ใดว่าไปพูดเดี๋ยวนี้
เอาเลย เอาเพิ่นที่ช่วยกันดึงขึ้นครับพี่น้อง เนาะเบิ่งครับลีลาลีลา งานนี้ต้องงานนี้ต้องสามัคคีครับ เอาโอ
เอาห้าบาทมันมันประคานจับดีๆเออผูกเอวก็ได้
้ เอา
เออจังซั่นก็ได้มาเดี๋ยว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 เจ็บเมื่อนี่เจ็บ
เนื่องจากว่าสั้นเกินนะครับ นะ
เออมัดใส่ข้อมัดใส่ข้อ
มัดมัดใส่ข้อลากขึ้นเลยเตี๋ย
เออ
อ่ะ
มา
เอาขึ้นไปเนี่ยอึ๊บอึ๊บโอเคเอาครับ
บอกพัฒนาไหมนะเด้ออาจารย์
เออ
ทางคือทางโลกนี่เจ้
เออ โอ้นี่ครับสะดุ้ง สะดุ้งตั้งนะครับสะดุ้งตั้งได้เนี่ยโอ้คนกระมานเนี่ยครับเนี่ยเอา สะดุ้งตั้ง ทางนี้เป็นสะดุ้งตั้ง อ่า อ่า
เจ้ากับพระกุโมนะ
<laughs>
สุดดูดลงจากโศก
โอ้ ครับ
จะสิลงหีดไป
ทีมงานไหนเนาะครับนี่เนาะ
ไม่งั้นเจ็บปอด
ทีมงานเจ็บปอเต
ปอดปากแดง
อืม เจ็บปอปากแดงฮะ โอ้ มันเพิ่งบักมี่มันเพิ่งห่อเข่าตัวไหน ใส่ละลังใส่ปลาบ่ใส่ติ่งม้วนนี่
บ่ได้บ่ได้เอามาครับบ่ได้เอามา
เอาแต่มาทำนี่เตโอ้มันอยู่ดอกครับมันอยู่ดอก
แมนครับ บ่ได้แก้
สะดุ้ง สะดุ้งบ่เนี่ยสะดุ้งตั้งบ่ครับเนี่ย
ครับ
บัตรราคาหลายไปไหนครับ
สามร้อย
สามร้อยโอ้ เอาเอาคุ้มค่าอยู่ดอกโอ้ โอ้ตัวปลาตัวงามครับ โอ้ พี่น้อง ปลาตัวงามอยู่ตัวใหญ่อยู่ครับ อันนี้ปลาจีน ทางพุ่นก็มีเด้ทางพุ่นก็อีกสองเจ้าเลยครับทางนี้ก็เจ้าหนึ่ง ผลงานผลงาน อ่ะเอาดึงขึ้น อ่ะเอาดึงขึ้นไม่ได้ครับโอ้โห
ตีไฟเลี้ยวแววๆเลยเจ๊
ดึงขึ้นมารถกระบะประมาณ
อ่ะ
เขาเนาะก็ได้
เอา
เอาหอบหอบ
ทีมงานเจ๊ปอปากแดงว่าสันเพิ่นว่า
อันน้องแพงเขาปอบ่
อ่า
ปล่อยลงไป
อ่าครับเอาหามซอยกันครับพี่น้อง
ไปก็สิแล่น้ำกลนดอกอายมันก็บ่อ่อนมือ แม่มัน
อ่ะเอาซอยกัน
เออดึง
เอาไปหนึ่งถุง
หน่อยเติบแล้ว
ตึ๊บโอเคเรียบร้อย ทีมงานเจ๊ปอปากแดงเสร็จไปหนึ่งแต้ม เอาเหลืออีกเจ้าหนึ่งครับ
บ่บ่เป็นหยัง
ครับ
แต่แหสีชมพูแล้วกับว่าเด็กโพสอยู่เงี้ยนน่ะนะ
อ๋อมันสิดึงนั่นเป็น
เอาไว้มันจะดึงคนดึงแหตีสนะโอ้ อันนี้ครับอันนั้นนะครับสินักครับ อันนั้นสิคักด้วยเนี่ยอันนี้
สามหมื่นกับกักไปเสียเบิด
เอออันนี้ อันนี้สิคักครับอันนี้ คักแท้ๆอันนี้คักแท้ๆ
เอาสอดเข้าหู เอานั่นคาดหูมัน เอาไม่ตักปากคาดหู
อ่ะ
เฮ้ยสิสร้างสิรู้จัก
อันนั้นอีอันสันมันก็ถอดแล้วท่านว่า
อ่ะ เป็นกำลังจะเตรียมขึ้นครับ
ขาตั้ง
บ่ถอดขาดีแล้วถ้าว่าจะตัดจุดจะไปลงโรงพยาบาลอยู่ เอาสอดเขาเออ
มื้อนไปดงบากป่ะครับมื้อนนะ อืม
บ่อยสิไปตัดเอาดอก
เขาจะไปตัดเขาไม่ตัด
บ่ต้องเอาออกก็ได้
อืม
มันคือเวอร์
แต่เอาซุปลงไปขามันขี่ขึ้นข้างๆก็ได้เพราะเป็นหยัง
อ่า ดึงข้างเดียวแต่มันที่ขึ้นบ่ เอาเอาอึ๊บ <laughs>
โลสองคนเนี่ย
เขาเรียกว่าลงแหสู้ชีวิตด้วยนี่
แนวท้ายอย่างเดียวปะ
อันนี้เจ้าเดียวป่ะครับเนี่ย
จ้า
โอ้
แต่ละคน
ตามไปตามไปดูตัวปลา
ปลาปนี้อาจจะเยอะเยอะ
ได้ล่ะ
อ่อนตะ
ครับในปลานินครับปลานุ ปลานินปลานุจันทร์ครับผม
อ่ะอ่ะ ก็เสียเที่ยว
อ่ะรอบนี้ก็
นี่นี่จะว่าเขาเห็น
ถือว่าคืออยู่พี่น้อง ทีมงานเพื่อนสาวเจ๊ปอปากแดงสั่นเพิ่นว่า
โอ้ย บอกหักแท้
<laughs>
บอกปากแดงมาเลย
เอาเพิ่นวางซั่นเนาะเพิ่นบอกผมว่ากันเด้เออ
โอ้เตี้ยแมนเจ็บปอปากแดงเลย
สมสม สมซื้อวะเนี่ย
เฮ้ย
เมื่อนี่ปากบ่แดงมาไม่แหลกเลยวันนี้
เบ้อมันก็เลยบ่ได้เรื่องบ่
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ใส่แว่นพร้อม
เออเมื่อนี้แว่นกับบ่ใส่
โอ้
แว่นก็แตก
ปากกับบ่แดงบ่มัน
ก็เลยบ่คือปานใดบ่
แมน
มันบ่ขังที่หลังเอาแต่งให้มันครบเด้อมันจะขังเด้อ
มืออื่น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 เขาไปเบิ่งแล้วเราจะปากแดงให้เราอยู่ตรงปาก
<laughs> ดงบากเต
ครับ
ผมใกล้หนองกวางไหมมื้ออื่นไหม
อ๋อ
อ่า